สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องไทยย่า จะมาเล่าเรื่อง เสือกินคนที่เขาใหญ่นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอดีตเป็นข่าวคึกโครม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง มีเสือโคร่งลายพาดกลอนขนาดใหญ่นอนหลบอยู่ใต้ถุนบ้านพักของเจ้าหน้าที่เขาใหญ่ ซึ่งเด็กหญิงศรีนวลซึ่งเป็นลูกของเจ้าหน้าที่ ก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่ ขณะที่เด็กหญิงศรีนวลเดินลงบันไดเพื่อไปเก็บดินสอที่ตกอยู่บริเวณใต้ถุนบ้าน เสือโคร่งตัวหนึ่งที่แอบอยู่ก็กระโจนพุ่งเข้ากัดเด็กหญิงศรีนวลทันทีจนบาดเจ็บ แต่ในที่สุดเด็กน้อยก็ไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ โดยในวันรุ่งขึ้นเด็กหญิงศรีนวลก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลสระบุรี ตามธรรมชาติของเสือเมื่อได้ฆ่าคนแล้วจะต้องกลับมากินเหยื่อเดิมอีกครั้ง เจ้าหน้าที่เขาใหญ่จึงได้วางกำลังสายตรวจเฝ้าระวัง เพื่อคอยผลักดันเสือตัวนี้ให้กลับเข้าป่า และในคืนวันเดียวกันประมาณตีสอง นายสมพงษ์อุทัยสงฆ์สายตรวจอชเขาใหญ่ กำลังปฏิบัติหน้าที่เพื่อรับมือกับเสือตัวดังกล่าว โดยนั่งกอดปืนอยู่ติดกับหน้าต่าง ที่สูงจากพื้นดินประมาณสองเมตร เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณผิวปากจากนายอุทัยบุญเพ็งซึ่งแจ้งให้ทราบว่าเสือตัวเดิมมาแล้ว และกำลังจะเดินออกจากใต้ถุนบ้าน ต่อมานายสมพงษ์อุทัยสงฆ์เจ้าหน้าที่สายตรวจ จึงได้ยื่นศีรษะออกมาดูเลยถูกเสือตะปบที่หัวจนเป็นแผลเหวอะหวะ เพื่อนๆจึงช่วยกันรีบนำร่างนายสมพงษ์ไปส่งโรงพยาบาลปากช่อง แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา สำหรับเสือตัวนั้นก็ถูกลุงเชิดเหล็กศักดิ์เจ้าหน้าที่เขาใหญ่ ใช้อาวุธปืนยิงจนเสียชีวิต เพื่อป้องกันไม่ให้เสือตัวดังกล่าวมาทำร้ายใครอีกต่อไป สาเหตุที่เสือตัวนี้ดุร้ายมากน่าจะมาจากเสือตัวนี้อายุมากแล้ว ซึ่งไม่สามารถจะไปวิ่งไล่จับสัตว์ป่าที่เล็กกว่ากินได้จึงเปลี่ยนแผนมาทำร้ายคนแทน สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นข่าวคึกโครมมากเลยประมาณ สี่สิบ กว่าปีก่อน ปัจจุบันลุงลุงเชิดเหล็กศักดิ์ผู้พิชิตเสือตัวนี้ได้เกษียณออกจากงานพิทักษ์ป่าแล้ว ก็ยังอาศัยอยู่ที่เขาใหญ่ โดยรับจ้างพานักท่องเที่ยวเดินป่า และบางครั้งก็พาไปดูร่องรอยเก่าๆและเล่าเรื่องเสือในอดีตให้นักท่องเที่ยวฟัง ซึ่งอยู่ตรงบริเวณหลังร้านอาหารใกล้ลำตะคอง ปัจจุบันเรือนแถวลุงงิ้วได้ถูกปรับปรุงเป็นร้านอาหารและที่พักผ่อนสำหรับท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้ว สำหรับซากเสือที่เสียชีวิต ตอนนี้ถูกสตัฟฟ์เก็บไว้ที่ศูนย์ฟื้นฟูสัตว์ป่า กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวได้แวะมาเยี่ยมชมกันได้ในปัจจุบัน